วิ่งป่าลาบป่าลาบตะคุบกบ เฮ้ย นั่นมัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามากางเต็นท์ <laughs> โอ้เย่ เรามากางเต็นท์กันที่สวนป่าเขากะยาง เห็นวิวแล้วไกลๆไหมนั่นคือน้ำตก น้ำตกปอยค่ะอำเภอวังทองนะคะจังหวัดพิษณุโลก แบบว่านอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืน และนี่ค่ะคือเต็นท์ของเรา อันนี้ยังไม่ได้เก็บของนะ <laughs> ของยังรกอยู่ แต่เต็นท์กางเสร็จแล้ว นี่เราจะฟังเสียงน้ำตกกันทั้งคืนเลยนะวันนี้นะ นี่ใครกางเต็นท์นะครับน้องภพกางเต็นท์นะป่ะลูก น้องภพเป็นคนกางเต็นท์เองใช่ไหม ใช่ โอ้โห ตอบแบบมั่นใจมาก ป๊าป๊าสิ แม่ยกของนะเนี่ย <laughs> โอ้โห วันนี้บรรยากาศดีนะนี่อยู่ในป่าเลยนะ ไปกัน ข้างหน้าเรานี่เป็นน้ำตกนะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ นี่ข้างหน้านี้ แวบ นี่ทางนี้นี่ โอ้ ข้างล่างนี่เป็นน้ำตกนะคะ โอ้นี่เป็นสายน้ำไปจนถึงนู่นเลย นี่ระวังร่วง ใช่ ตรงนี้มันเป็นหน้าผาหิน เราเดินลงไปนิดนึงเราก็ร่วงหรอก เราไม่เดินนะ เราอยู่แค่ตรงนี้
Okay.
น้องภพจะพาไปทางนี้ นี่เต็นท์เรานะ มองไกลๆ โอ้โห ตั้งตะงาน ยักษ์เขียว ยักษ์เขียว ระวัง <laughs> จะกิ้ง โอ้โห เฮ้ย <laughs> ป๊าป๊าไปผิดทาง แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำไง เดินได้ไงข้างล่าง อุ้ย ว้า <laughs> วิ่งหนีนะ กลัวยักษ์ ว้าย โอ้ระวังหัวทิ่มลูกน้องภพ วิ่งป่าลาบป่าลาบ อุ้ยอุ้ยนานเนา ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร <laughs> ตะคุบกบ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เพราะมันเป็นหญ้านุ่มๆนะลูกเนาะ ดีแล้ว ไม่เป็นไร อุ้ยมีไก่ด้วย <laughs> ไล่ไก่เหรอลูก อุ้ยนนไก่ตกใจวิ่งหนีไปนู่นเนาะ ย่องละย่อง ย่องจะไปจับตัวอะไรลูก ไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าป่ากันอีกรอบนึงก่อนที่เราจะกลับไปที่เต็นท์เรานะ ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมน้องภพกริ๊งกรุงกริ๊งกรุงกริ๊งกรุงเฮ้ยเหมือน กระดิ่งกระดิ่งเสียงกระดิ่งกระดิ่ง เฮ้ย นั่นมัน ซานต้านี่นะ <laughs> ซานต้าเอ้ยเดี๋ยววันนี้มันวันคริสต์มาสแล้วนี่นะโอ้ ใช่ซานต้าเริ่มออกปฏิบัติการแล้วเนี่ย จะมาแจกของขวัญที่เต็นท์เราหรือเปล่าวันนี้เรามากางเต็นท์ด้วย ซานต้าจะมาแจกของขวัญที่เต็นท์เราหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราเดินลัดเลาะป่ากลับเต็นท์เราดีกว่าไหม ไม่กลับไปเดินเที่ยวต่อไปเดินเที่ยวป่านี่ต่อ